กช.เองสามารถออมได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไป ก็คือเด็กประมาณม.3 ม.4 นะคะ การออมของเราต้องบอกง่ายมากก็คือขั้นต่ำนะคะ 50 บาท รัฐบาลเขาสมทบให้ตามช่วงอายุ อย่างเช่นถ้าอายุ 15 ถึง 30 ปี รัฐบาลจะให้ครึ่งหนึ่งของเงินออม แต่ไม่เกิน 1,800 บาท การออมเพื่อการเกษียณอายุนี่สำคัญนะคะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทันข่าว Today กับช่วงทันข่าวลงทุนกับดิฉันสินิดาเพชรวิรกุลค่ะ ต้องยอมรับเลยค่ะ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยโดยสมบูรณ์นะคะนั่นหมายถึงมีพี่น้องผู้สูงวัยมากกว่า20%ของจำนวนประชากรทั้งหมดค่ะ มีผู้สูงวัยมากขึ้นนะคะ ก็จะต้องมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น หลังเกษียณนี่เองจะใช้เงินจากไหนดีออมเงิน ผ่านช่องทางไหนได้บ้างค่ะ วันนี้มีอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจผ่านกองทุนการออมแห่งชาตินะคะที่สามารถออมเงินแล้วรัฐบาลก็สมทบให้ด้วย ก่อนจะไปร่วมพูดคุยนะคะคุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารย้อนหลังกับเราได้ทันข่าว Today ทุกแพลตฟอร์มที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติคุณจารุลักษณ์เรืองสุวรรณอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ สวัสดีท่านเลขาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างที่เกริ่นนำไปนะคะว่าตอนนี้สังคมผู้สูงวัยเราเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์แล้วแปลว่าผู้สูงอายุมีมากขึ้นในสังคม แน่นอนเขาต้องใช้เงินในการเลี้ยงชีพนะคะจะต้องมีการเก็บออมเงินสถานการณ์การออมเงินของประชาชนทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าบอกว่าออมเพื่อการเกษียณต้องบอกว่ามีระบบนะคะที่เป็นระบบเลยนะก็จะมีกบข.คือข้าราชการที่ทางข้าราชการกับรัฐบาลช่วยกันสมทบแล้วก็ได้ตอน 60 ถูกไหมคะ อีกอันหนึ่งคือประกันสังคมที่เราออมที่โดนภาคบังคับ
ค่ะ
ถ้าทำมาเอกชน อีกกองทุนหนึ่งคือกองทุนสำรองชีพที่ทางนายจ้างลูกจ้างตกลงกันทำมันจะมีกลุ่มคือหนึ่งค่ะกลุ่มอาชีพอิสระก็คือกลุ่มชาวบ้านชาวนา หรืออาชีพพ่อค้าแม่ขายเนี่ยไม่มีระบบการออมเพื่อการเกษียณอายุ
อืม
เพราะฉะนั้นกอช.เองมาตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะว่าการออมเพื่อการเกษียณอายุนี่สำคัญนะคะ เคยนึกไหมคะว่าเราจะอยู่กันยังไงตอนหลัง 60 เอาง่ายๆนะคะสมมุติเราจะมีเวลา300
ใช่ค่ะ
บาทในการอยู่ต้องมี 9,000 บาท
อืม
9,000 บาทปีหนึ่งเท่าไหร่คะ
อืม
แสนกว่าบาท
ใช่ค่ะ
ถ้าบอกอายุเฉลี่ยของคนเรา 80 ปีคุณต้องมีเท่าไหร่ 2 ล้าน
ค่ะ
มีกันหรือยัง อันนี้เป็นสิ่งที่ง่ายๆก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ทางกช.เองพยายามรณรงค์ให้คนไทยเก็บเงินเพื่อการเกษียณอย่ามองว่าทำไมต้องเก็บอ่ะ ก็ตอนที่เราแก่มาแล้วใครจะดูแลเรา อันนี้เป็นปัญหาสังคมที่ต้องช่วยกันพัฒนาตรงนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ค่ะ
ค่ะเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องนี้ถ้าไม่ได้รับราชการหรือว่าทำงานอยู่ในระบบบริษัทจริงไหมคะก็อาชีพอิสระทั้งหลายฟรีแลนซ์ก็รวมด้วย
ค่ะ
นะคะแต่ที่น่าสนใจคือนักเรียนนักศึกษาก็เริ่มออมเงินได้กับกอชนะคะถ้าออมเงินกับกอชสิทธิประโยชน์จะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจนะคะว่าการออมหรือการลงทุนสำคัญคือเวลา เวลาแล้วก็เงินลงทุนต้องมีผลตอบแทนของกองทุนก็ต้องได้อันนี้3องค์ประกอบในการบริหารจัดการเงิน
ค่ะ
ขั้นพื้นฐานเลยคราวนี้กอชเองสามารถออมได้ตั้งแต่อายุ15 ปีขึ้นไปก็คือเด็กประมาณม.3 ม.4 นะคะ
ค่ะ
การออมของเราต้องบอกง่ายมากก็คือขั้นต่ำนะคะ50 บาท ต่อครั้งต่อปีนะคะสูงสุดตอนนี้ได้ 30,000 บาทต่อปีแล้วนะคะและรัฐบาลก็สมทบให้ตามช่วงอายุอย่างเช่นถ้าอายุ 15-30 ปีรัฐบาลจะให้ครึ่งหนึ่งของเงินออม แต่ไม่เกิน 1,800 บาท
ค่ะ
สมมุติว่าน้องคนนึงมาส่งเงินวันที่100 บาทนะคะเดือนหน้าเราให้เลย50 บาท และไอ้150เนี่ยเราไปหาผลตอบแทนจากการลงทุนให้อีกนะคะหรือคนอาจจะมีเงินเยอะหน่อยอาจจะใส่สมมติ 3,000 หรือ 5,000 อย่างเงี้ยเขาก็จะได้ 1,800 บาทเลยเพราะว่าแคปของเขาคือ
อืม
50% ไม่เกิน 1,800 เห็นไหมคะว่าได้เลยไม่ต้องลุ้นคราวนี้พออายุ
ค่ะ
30 รัฐบาลก็จะให้เพิ่มขึ้นด้วยสมทบจะเป็น 80% ของเงินออมแต่ไม่เกิน 1,800 บาทเหมือนกัน
อืม
สมมติคนอายุนะคะ30มาใส่100เดือนหน้าก็ได้80 บาท
อืม
ใส่10,000ก็ได้ 1,800 บาท พออายุ50รัฐบาลบอกว่าคุณใกล้แล้วจะเกษียณแล้ว
อ่า
ให้สมทบเพิ่มเป็น 100% แต่ไม่เกิน 1,800 เหมือนกันเพราะฉะนั้นใส่แล้วได้100ใส่ 1,800 ได้ 1,800 อันนี้เป็น concept ของการได้เงินจากกอชค่ะ
ฟังท่านเลขาเล่ามาแบบนี้นะคะถือว่าเป็นกลไกที่ได้เปรียบถ้าเทียบกับกลไกการออมเงินอื่นๆจริงไหมคะเพราะเราเริ่มตั้งแต่ยังไม่ต้องทำงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาเราทำได้แล้ว15เลยนะคะแต่นั่นหมายถึง15แล้วถ้าเราเข้าสู่ระบบการทำงานแล้วอยากรับราชการหรืออยากเข้าสู่บริษัทที่เขาอาจมี
ค่ะ
PBD กอชก้อนนี้เราทำยังไงดีคะเราจะเอาคืนหรือเราจะเก็บต่อหรือเราทำยังไงกับมันได้
ก็ยังเป็นสมาชิกต่อได้นะคะ
คือไม่เสียสิทธิ์
ไม่เสียสิทธิ์แต่ถ้าเขาน้องเข้าระบบราชการเขาได้กบขหรือประกันสังคมไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่สมทบรัฐบาลไม่สมทบถือว่าคุณได้สิทธิ์จาก
อ่า อื
อื่นที่รัฐบาล support อยู่แล้วไม่ได้สิทธิ์นะคะแต่น้องเขาสามารถส่งเงินมาออมกับเราได้เพื่ออะไรเหมือนให้เราบริหารเงินให้เพราะเราทำเป็นกองทุนประเภทหนึ่งคือบริหารจัดการเงินทุกวันนะคะ
ม อ่า อ๋อ
อันที่หนึ่งอันที่สองคือเงินออมของเขาบริหารภาษีได้
อ่า
ถ้าน้องเขาฐานที่ 10% เนี่ยใส่มา 10,000ลดเท่าไหร่ก็เห็นตัวเลขฐานให้เราฐานภาษีเราเตี้ยลง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะหรือจะหยุดส่งก็ได้เพราะกอชไม่ได้บังคับส่งเท่ากันทุกปีนะคะแล้วแต่จะส่งเพราะฉะนั้น
อืม
ต้องเข้าก่อนที่จะมีสิทธิ์อื่นอันนี้เขาแนะนำเลยค่ะว่าต้องมีกอชก่อน
แต่ว่าขาเข้าเขาดูขาเข้าถูกไหมคะว่าขาเข้าคุณอยู่ในสถานะไหนแต่ว่าขาต่อไปเนี่ยเขาไม่ดูละถ้าคิดไวๆเก็บตั้งแต่15เนี่ยอยู่กับกอชยาวเลยจนถึง60เลยโอ้ป่านนั้นเขาก็มีเงินก้อนเก็บเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าสมมุตินะคะว่าเขาน้องอายุ15ใส่
ค่ะ
30,000 ทุกปีนะคะจนถึง 60เลยทุกปีแล้วรัฐบาลสมทบ
ค่ะ
1,800 ทุกช่วงอายุเนี่ยจะมีเงินประมาณ3.5 ล้าน
อืม
ได้ประมาณเดือนละ 12,000 ไปเรื่อยๆจนถึงอายุ80เลยแต่ถ้าน้องเขายังมีอายุถึงเกิน80เนี่ยก็ยังจ่าย
อืม
12,000 นะคะ
อืม
หรือเสียชีวิตก่อน80เงินที่เหลือจากการจ่ายเนี่ยแล้วก็คืนสู่ทายาทเป็นเงินก้อนกลับไป
อืม
เพราะเราเป็นการบริหารจัดการเป็นบัญชีรายบุคคลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเงินที่นำมาเข้าสู่กอชเนี่ยบริหารจัดการให้งอกเงยด้วยถูกไหมคะเพราะว่าเงินเนี่ยมี
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
งอกเงยอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะข้อดีอันหนึ่งกชคือว่ารัฐบาลเขามองว่ากลุ่มคนนี้อาจจะมีความรู้เรื่องการเงินมากเพราะฉะนั้นจะมีการคุ้มครองผลตอบแทนให้กับสมาชิกด้วยถ้า 60แล้วกชไปบริหารขาดทุนนะคะ
ค่ะ อ่า อืม อืม อืม
ตามเงินฝากประจำธนาคาร7ธนาคารเฉลี่ยเนี่ยก็คือก็ต้องสมทบให้ ให้มากกว่าเงินฝากเท่ากับเงินฝากอย่างน้อยใช่
มี เหมือนการันตีด้วยในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้เป็นข้อดีของกองทุนไม่มีนะคะเป็นกอชกองเดียวที่ทำได้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าบริหารจัดการก็คือโดยมืออาชีพเลยโดยกองทุนผู้จัดการกองทุนหรือว่าแล้วแต่สินทรัพย์ประเภทไหนถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะมีนโยบายของทางบอร์ดและมีอนุลงทุนกำกับการลงทุนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่าบทบาทของกชนะคะคือชัดมากเลยว่าเราดำเนินการในการพัฒนาทักษะความรู้ให้กับคนทุกวัยเลยนะคะประชาชนทุกวัยเลยอันนี้เรายังคงให้ความสำคัญในเรื่องนี้รวมถึงแผนในการดำเนินงานของปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆว่าเราทำค่อนข้างเข้มข้นนะคะเราทำร่วมมือตลาดทรัพย์
ค่ะ อืม
กับกลต.กับแบงก์ชาติลงพื้นที่กันนะคะให้ความรู้ชาวบ้านมากกว่า
อืม
เพราะชาวบ้านเขาไม่เคยบริหารจัดการเงินเขามีเหมือนกับมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นต้องบอกว่าออมก่อนใช้นะแล้วการจัดสรรเงินอย่างไรบอกแหล่งที่มาของการออมด้วยทักษะหรือการแม้กระทั่งการแก้หนี้เราเองมีความร่วมมือกับกระทรวงการคลังโดยเฉพาะนะคะพยายามจะทำให้คนเข้าใจเรื่องวางแผนการเงินอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาซึ่งเราพยายามจะคุยกับกระทรวงต่างๆให้มีวิชาตรงนี้ได้ไหม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
อย่างน้อย Personal Finance ในนักเรียนต้องรู้ว่าเงินค่าขนมหนึ่งเอามาจากแม่เนี่ยแบ่งยังไงจัดสรรยังไงนี่เป็นสิ่งที่การจัดสรรเงินสำคัญนะคะนี่เป็นสิ่งที่เราก็พยายามจะทำให้เป็นหลักสูตรด้วยซ้ำนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นทักษะชีวิตที่สำคัญมากๆรู้ได้เร็วเนี่ยยิ่งดีนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะแล้วมีการวางแผนในเชิงของหลักสูตรหรือว่าองค์ความรู้เข้าไปตั้งแต่ระดับนักเรียนนักศึกษาเลยในการร่วมมือบูรณาการกับหลายหน่วยงาน
ที่คุยกันอยู่คือนักเรียนมหาลัยปีหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะ
หรือมัธยมปลาย ต้องรู้ทักษะการวางแผนทางการเงินทักษะนะคะว่าเอาไปใช้ยังไงนะคะมีเงินเท่าไหร่มีเงินแล้วแบ่งกันยังไงนะคะแบ่งเพื่อการเกษียณเท่าไหร่แบ่งเพื่อใช้ฉุกเฉินเท่าไหร่แบ่งเพื่อลงชีพอะไรหรือการบริหารจัดการหนี้ด้วยอันนี้พยายามกำลังคุยกันอยู่ค่ะยังไม่เสร็จดีเพราะว่า
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นแนวทางของกระทรวงคลังให้ความสำคัญมากกับเรื่องนี้เพราะว่าทุกคนต้องรู้จักการวางแผนการเงินนะคะถ้าเรามีใช้โดยที่ไม่คิดอะไรเลยมันก็มีเกิดเป็นภาระกับตัวเองและต่อบ้านเมืองด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะค่ะค่ะนอกเหนือจากเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็ทักษะในการพัฒนาการเงินส่วนบุคคลแล้วเนี่ยนะคะการดำเนินงานในเรื่องอื่นๆของกชในการที่จะผลักดันให้คนไทยทั้งมีองค์ความรู้ด้วยมีประสบการณ์แล้วก็ออมเงินเป็นด้วยของปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือลงพื้นที่นะคะเราจะลงพื้นที่กับกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาเลยลงตามโรงเรียนด้วยซ้ำให้ผู้ปกครองได้ทราบถึงกอชคืออะไรทำไมถึง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แนะนำให้ทำอันที่หนึ่งอันที่สองเป็นการสอนลูกหลานให้เข้าใจว่าการออมเงินระยะยาวนี่สำคัญอย่างที่เรียนไปแล้วว่าการบริหารจัดการการเงิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาสำคัญที่สุดถ้าเราเวลาเยอะๆเงินน้อยๆมันถึงเป้าหมายแต่ถ้าเวลาสั้นๆต้องใช้เงินเยอะถึงวันนั้นอาจจะมีเงินออมด้วยซ้ำนะคะต้องออมก่อนใช้นี่เป็นทักษะชีวิตแล้วก็
ค่ะ อืม
ดูซิว่าเงินที่มีถึงโอเคยังเพิ่งจะรู้ก็
ใช่
ดีกว่าไม่เริ่มก็ถึงว่าอย่างน้อยให้เกิดความตระหนกกับทุกคนนะคะว่าการจัดการเงินตัวเองสำคัญจริงๆนะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะผลักดันในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะดูในเรื่องของการเพิ่มช่องทางฝากเงินสมทบด้วยตอนนี้จริงๆมีหลากหลายช่องทางในการเพิ่มช่องทางด้วยเป๋าตังก็ได้เช่นกันนะคะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วการเป็นสมาชิกอันแรกคือต้องตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะคะอย่างที่บอกไม่ใช่ทุกคนเป็นได้ต้อง15 ปีขึ้นไปต้องไม่มีกบไม่ได้เป็นสมาชิกกบขไม่เป็นผู้ประกันตนไม่เป็นสำรองชีพจะต้องถึงสมัครได้ตรวจสอบสิทธิ์พอได้ปุ๊บก็สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันเรานะคะกอชหรือ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
LINE แอดของเราคือ nsf.th
อืมค่ะ
นะคะ หรือนะคะที่ธนาคารของรัฐตั้งแต่ออมสินธกส.กรุงไทย
ค่ะ อืม
อิสลามแบงค์นะคะแล้วก็อาคารสงเคราะห์อีกทั้งเคาน์เตอร์เซอร์วิสแล้วก็ที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ พอสมัครปุ๊บของเราข้อดีคือส่งเงินที่ไหนก็ได้
ค่ะ อืม
เราจะส่งที่ไมโมก็ได้ส่งที่เป๋าตังก็ได้นะคะส่งผ่านเคพาสส่งผ่านทุกอย่างไปรษณีย์ไทยโลตัสได้หมดเลยหรือตู้บุญเติมยังได้เลยเพราะเราพยายามสร้างเครือข่ายสร้างของให้กับ
อืม ค่ะ อืม โอ้
ประชาชนทุกพื้นที่เข้าถึงในการออมแล้วขยายบอกขั้นต่ำ50
ค่ะ
บาทมีวันนี้ใส่50
อา
บาทมีเดือนหน้าใส่100ไม่จำเป็นต้องเอาทุกเดือนนะคะสมมุติเราใส่ตั้งเป้าว่าปีนี้จะออมสัก10,000
อืม อืม
บาทก็ใส่10,000 บาทปีหน้า
อืม
ติดขัดมาอาจจะเป็น 2,000 อย่างเงี้ยก็ได้
อืม อืม
นะคะหรือหยุดออมก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรกันเลยนะคะนี่เป็นสิ่งที่อยากจะปลูกฝังวินัยต่างหากที่สำคัญควรจะต้องมีการจัดการเงินทุกปีนะคะเอามาดูซิว่าเรามีอะไรบ้างในพอร์ตเรา
ค่ะค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะเมื่อสักครู่ท่านเลขาพูดถึงเรื่องหยุดออมก็ได้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะมีเงื่อนไขอะไรที่พี่น้องควรรู้บ้างไหมคะว่าเอ้ยอันนี้ผิดเงื่อนไขหรืออันนี้ทำได้ทำไม่ได้ที่อยากจะแนะนำอะค่ะ
ค่ะ เงื่อนไขเดียวนะคะถ้าคุณลาออกก่อน60 เงินที่รัฐบาลเคยให้สมทบและดอกผลสมทบดึงกลับ
ค่ะ อือฮึ
มาที่กองทุนถือว่าผิดเงื่อนไขในการออม
อืม 60เท่านั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ถ้านะคะเสียชีวิตระหว่างทางออมหรือมันก็ตามคืนทายาทเป็นเงินก้อน นะคะแล้วรับบำนาญรายเดือนเท่านั้นเมื่อ60นะคะจะไม่ได้จ่ายเงินก้อนเพราะมองว่าเราต้องมีเงินเดือนใช้หลังเกษียณถ้าได้เงินก้อนออกมาตอนบั้นปลายชีวิตเงินจะหมดเลยภายในปี2ปีมันก็
อืม อืม อืม
ต้องรอเบี้ยยังชีพ600อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามเป็นอย่างนี้เงื่อนไขเดียวคือต้องอย่าลาออกก่อน60หยุดออมได้นะคะไม่ส่งไม่เป็นไรไม่ส่ง5-6ปียังได้เลยแต่คุณก็เสียดายโอกาสเพราะเรามีการเติมตังค์ให้ทุกปีถ้าคุณใส่หลักการเราถ้าใส่ปีนี้ปีนี้ได้มาก็เติมให้
ค่ะค่ะ
แต่คุณไม่ใส่ในปีก็ไม่เติมให้
อืม ถ้าหยุดออมชั่วคราวหยุดสมทบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
หยุดสมทบเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ผิดเงื่อนไขใดก็คือยังทิ้งเงินไว้ในนั้นได้
ค่ะเพราะค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าอย่าถอนก่อน60ละกันเพราะว่าอย่างนั้นอะ
ใช่ค่ะค่ะ
เงินสมทบออกหมดเลย
เสียดายใช่ค่ะเสียดายแทน
ค่ะค่ะแต่นั่นหมายถึงการออมเงินเข้าไปเงินก็ออกดอกออกผลอยู่แล้วเพราะว่ามีมืออาชีพในการบริหารจัดการอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้กอชอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนหน่อยไหมคะในเรื่องของการพัฒนาทักษะขับเคลื่อนวินัยการเงินถือว่าเป็นองค์ความรู้แล้วก็เป็นอาวุธที่สำคัญจริงๆในยุคนี้ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่านะคะการออมเงินสำคัญกับทุกท่านนะคะต้องจัดการเงินด้วยตัวเองก่อนนะคะโดยการจัดสรรเงินอย่างน้อยนะคะ 20% ต้องออมก่อนใช้เอาไว้สำหรับเพื่อการเกษียณหรือฉุกเฉินที่จำเป็นต้องใช้อะค่ะ
อืม ค่ะในชีวิตจริงที่เราเจอนะคะจริงๆแล้วมีใครผิดเงื่อนไขหรือว่าเจอสถานการณ์ที่ยังไงต้องเอาเงินออกมาก่อนเนี่ย
ต้องบอกช่วงโควิดมี
โควิด
สมาชิกโทรมาขอ
ค่ะ
ลาออกนะคะซึ่งเขาบอกเขาขอบคุณกองทุนแล้วนะที่เขายังมีเงิน 10,000 20,000ติดพอร์ตเขาอะเขาไม่มีที่ไหนจะไปเอาแล้วเขาก็ขอลาออกนะคะแล้วก็เอาไปใช้ในช่วงที่เขาไม่มีขายของไม่ได้
อืม อืมอืม อืม ค่ะ
แล้วกลับมาสมัครใหม่แล้วค่ะ
กลับเข้ามาใหม่ค่ะ
เพราะว่าเราสามารถเข้าออกได้ตลอดเวลานะคะใน60นี้แต่ว่าเสียดายถ้าไม่จำเป็นอย่ามาแตะ
ค่ะ
แต่เขาจำเป็นมาถอนก็ให้ถอนแล้วก็โดนยึดเงินสมทบกลับไปแล้วมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้
อืม ค่ะ เริ่มต้นใหม่ก็สมทบใหม่ได้อันนี้เป็นความยืดหยุ่นมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าไม่อยากให้ทำเราจะต้องถามนะคะว่าจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าจำเป็นโอเค
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะบางทีเขาไม่เข้าใจว่ามีเงื่อนไขนี้บางคนคิดว่าจะได้ไม่ได้นะคะ
ค่ะค่ะซึ่งช่องทางติดต่อก็เยอะเหมือนกันแต่สำคัญเมื่อกี้ท่านเลขาเล่าแล้วนะคะต้องตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะว่าเรามีสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนแต่ว่า
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าอายุ15เนี่ยเริ่มได้เลยเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราเป็นคนทำงานแล้วเราต้องดูหน่อยว่าเรามีสิทธิ์กับกลไกการฝากเงินอื่นๆอยู่หรือเปล่านะคะเพื่อไม่ให้ทับซ้อนกันแต่อย่างนี้ก็จะให้ข้อมูลเลยในระบบจะให้ข้อมูลเลยหรือว่าอยากโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมปรึกษา
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ ใช่ค่ะเขาจะขึ้นได้เลยว่าสมัครได้ก็สมัครเข้าไปตาม flow ถ้าไม่ได้ก็เขาบอกไม่ได้ติดสิทธิ์อื่นอย่างเงี้ยเขาจะให้ขึ้นมาอย่างนั้นเลยค่ะ
คือทำทุกอย่างตามระบบได้หมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะถ้ายังไงสงสัยก็สามารถโทรไปสอบถามสำนักงานที่ 02-049-9000 นะคะหรือไป LINE แชทบอทเรามี LINE ที่ว่า @mfs.th สามารถเข้าไปสอบถามได้แล้วก็จะมี auto ติดต่อได้
ค่ะก็ร่วมปรึกษาหารือได้เช่นกันที่ท้ายอีกสักนิดหนึ่งนะคะเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาสู่การออมเงินผ่านกอช.บ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เชิญชวนถ้าใครนะคะไม่แน่ใจว่าตัวเองมีสิทธิ์ไหมก็ตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่แอปพลิเคชันกอชนะคะถ้ามีสิทธิ์ชวนสมัครค่ะท่านเพราะว่าสมทบรัฐบาลรอจ่ายอยู่นะคะถ้ามีสิทธิ์ก็เชิญเลยค่ะค่ะ
ค่ะวินัยการเงินนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญเหลือเกินแล้วอย่างยิ่งก็คือเรื่องขององค์ความรู้ด้วยที่จะมาพัฒนาทักษะทางการเงินด้วยแล้วก็การออมเงินสู่วัยเกษียณเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นเส้นทางสู่ความมั่นคงในยุคที่เป็นสังคมผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์แบบนี้แล้วเราก็จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบสุดยอดเลยคือเต็มรูปแบบเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการมากนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวน่าสนใจรออยู่ค่ะ